สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Steel Man อีกแล้วนะคะ เป็นรายการที่จะมาแชร์ทริปแล้วก็เทคนิคนะคะ ต่างๆ เกี่ยวกับการแก้ปัญหาอุปกรณ์ท่อร้อยสายไฟ ที่เราจะมาโชว์กันให้ดูสดๆ ตรงนี้เลยค่ะ เนื่องจากว่า EP นี้นะคะ ลูกเพจเนี่ยทักเข้ามาเยอะมาก เกี่ยวกับการต่อระบบท่อร้อยสายไฟที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ระบบกราวด์ทีนี้อยากจะต้องรบกวนพี่หนุ่มแล้วค่ะที่จะมาให้ความรู้ในส่วนนี้ว่ามันเป็นยังไงคะ
จริงๆแล้วพี่มีผู้เชี่ยวชาญครับเขาทำแบบจำลองขึ้นมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
โอเคค่ะ
การต่อไฟถ้า การใช้งาน มันจะต้องมีระบบกราวด์มันถึงจะปลอดภัย สูงสุด เพราะเวลาเราต่อปุ๊บอะ การใช้งานปุ๊บอะ ไฟมันก็จะต้องผ่าน เมน มาเข้าลูกสะกิดย่อย พอเข้าลูกสะกิดย่อยปุ๊บมันก็จะมาที่โคมไฟมาที่สวิตช์มาที่หลอด มันก็จะเป็นลักษณะนี้แต่ถ้าเกิดมีการรั่วหรือการอะไรเนี่ย มันก็จะ ไป ไฟมันก็จะวิ่งไปที่ ระบบกราวด์มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องไฟดูดไฟช็อต
ก็จะไหลลงดิน
ใช่ไหลลงดินถ้าเกิดมีการไฟรั่ว
ขอบคุณครับพี่สุวรรณที่ทำให้ทุกคนเข้าใจระบบท่อร้อยสายไฟได้ดีขึ้น
ครับ ขอบคุณมากครับ
ก็หวังว่า EP นี้นะคะจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็ได้รู้ถึงการติดตั้งท่อร้อยสายไฟที่ถูกต้องแล้วก็ระบบกราวน์นะคะ ค่ะยังไงถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ